โอ้ไม่ใช่ ลืมเปิดเมื่อกี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ ฉันไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาก็อาจจะสั่นนิดนึง ต้องขออภัยนะคะ กล้องคนละตัวกับที่ แม่ต้อยใช้ ฉายเดินเร็ว เป็นช้างที่เดินเร็ว หนีบไว้เอาขาหนีบคอไว้
โอ้หนาว
ไปอาบน้ำกันค่ะ ดูน้องแก้วดูพี่นพดู พี่ฟุกพ่อรอยบ่อยแล้ว วันนี้ขอเป็นคลิปของแม่ๆบ้าง ขอให้แม่ๆได้แจ้งเกิดกันบ้าง <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆไป อาบน้ำ กับสองแม่คนสวยของเรา
เบา เบาเบา เบา
หนีบไว้หนีบคอ ขาน่ะหนีบคอ
เบา
โอเค ป้าน้อยได้จีป้าน้อยอีโบจ้า เร็ว เอาไว้ทำไม กลับบ้านแล้วน้องชายกลับบ้านแล้ว
เบา
น้องชายกลับบ้านแล้วก็ให้มากินช้างงานอยู่บ้านอยู่
เบา
ไม่ปล่อยเขาขี่ออกมาเฉย ไปกับเขา
เบา
กอมาเอามา กอมากอเลย ฉายละ ไม่ใช่บ้านเรากินเดี๋ยวเผื่อคนอื่นเขาบ้าง ของเขาปลูกนะฉายนะ ไปไปไป ไปเพชรไป ไปลงไปอาบน้ำไป
เบาๆอย่าเล่นก้มเลย
เบาๆ <laughs> เอามือใหม่มือใหม่ นายจับดีๆนะ ไม่ใช้นะเล่นนะเล่นน้ำดีนะไม่ใช้นะ คัดแน่คัดแน่ รอกันด้วยไม่ต้องรีบ ใช้
มุดลงมุด มุดลง มุดดิมุด มุด มุดดิโอ้
เฮ้ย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  ชอบเขาชอบนะเฮ้ยเล่นน้ำนะไม่ใช้นะ ไม่ต้องห่วงไอ้แก้วเขาเหมือนใครน่ะ ไม่ต้องบอกให้มุดมุดเต็มที่แต่จะขึ้นหรือเปล่าแค่นั้น
ไปขึ้นไป
มานาย มา เดี๋ยวยาวนั่นน่ะ
ลุกมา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 ลุกขึ้นเลย มา
ใช้มาป่ะป่ะป่ะใช้ป่ะ ใช้มา มามามา มามามา เพชรมาเพชรมา รอด้วยรอด้วยรอกันรอกัน รอกัน โอ้ยนึกว่าแต่จะไม่ขึ้นซะละนึกว่าแต่เล่นเพลิน ยี่เขารู้หน้าที่เขาอ่ะเป้าเป้าอยากเป้ากับเป้า อยากเป้ากับเป้าเอ้ยไป
เอาเลย
งานขึ้นบ้านได้อยู่
ปะ
อะไรหยิบอะไรมาเขาขี้ดินเขาจะถูตัวปล่อยเขาปล่อยเขา
ไปเดี๋ยวว่ากับปิ้งเออ
ไปทางไหนพี่ต้อมเอ้ยพี่ป้อม
ไปทางนี้ก็ได้
ฮะ
ทางหน้านี้ก็เข้าซอยสูง
ซอย2แล้วซอย3ล่ะ ไปค่ะอาบน้ำเสร็จแล้ว นึกว่าจะไม่ขึ้นซะแล้วนะคะแม่ฉาย ปกตินะแม่ฉายนะเขาชอบเล่นน้ำมากไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าน้องแก้วนะเหมือนใคร
เบา
แล้วคือรีบกลับบ้านมาก กลัวบ้านหายสุดๆ
เบา เอา
กลัวบ้านหายสุดๆรีบจริงๆ แต่เดี๋ยวย้ายมุม อาบน้ำภายใน5 นาที เป็นการอาบน้ำที่ด่วนจี
เบา เบาเบา เบา
เดินจนรอบจะรอบหมู่บ้านแล้วนะคะวันนี้ไม่รอบวันนี้ใช้ทางครึ่ง ก็ มากันเป็นช่วงเป็นช่วงค่ะพี่ๆเดี๋ยวยาวไปเดี๋ยวพี่ๆจะ เบื่อ <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินออกกำลังกายนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
เบา เบา
<laughs> แม่ฉายใครขี่แม่ฉายนี่ต้องเหยียบเบรกตลอดนะคะเพราะแม่ฉายอ่ะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เบา เบาเบา
เดินเร็วเดินไว
เบา เบา นี่คลิปคู่อย่างงี้สวย เบา
เทียบคู่อยู่
ไปเป้าไปกดหูไปมันก็ไปแล้วนะ
ถ้าเขา
เบา
เบาให้หน่อยนะใช้น่ะไอคนข้างบนบอกเบาเบาเบาแล้วไม่เบา
กดไว้นั่น
เบา
เบาเบาเบาเอาขากระดิกไปเลยเบาขากระดิกไป
<laughs> เออเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวลุงรุนพี่แม็กถ่ายทอดวิชาพี่ปอมถ่ายทอดวิชาเดี๋ยวก็เป็น ธรรมดาแหละ มีใครขี่ช้างเป็นตั้งแต่เกิดเยอะ
มันมีคนเป็นเนาะถ้าคนไม่ใจรักอะ
เออ นี่เขาก็ใจรักเขามาอยู่ช่วยพี่แม็กจน พี่แม็กกลับไปแล้วยังไม่
เอา
นี่เนาะไปเรียน
เบา
เบา เบา เบา
เบา
แม่เพชรเพลงเด้อ แม่เพชรเร็วเหมือนกันนะ เห็นแต่หน้าตาเงียบๆเรียบๆนะจ๊ะ
เบาเบาเบา
อืม
เบา เบา
เห็นไหมนั่น
เบา เบา
โอ้ย
เออนี่สวยตีคู่
นี่ เวลาแม่เพชรพุ่งไปอย่างเดียวได้นี่
<laughs>
เบา โอ้ย
อยากเล่นดินแล้วเหรอ
เนี่ยไปไป
เหาะอ๋อ ใบร่วง
เอา
อ่ะทีนี้แม่เพชรตีน้ำแล้วทีนี้
เบา
<laughs> ไม่ฉายจะแซงซะงั้น เข้าทางไหนพี่บอม
ข้างหน้าเอาข้างหน้า เอาเบาเบา เบา
ถึงแล้วถึงบ้านแล้วค่ะ
เบา เอา
ถึงบ้านแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะคะ มินก็พาพี่ๆไปเดินเล่นกับแม่เพชรแม่ฉายเนาะก็คลิปนี้มินก็ต้องขอลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ